ถ้าพูดถึงหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดใน Wall Street ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ชื่อของ Eli Lilly ต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ แน่นอน แต่ว่าเบื้องหลังความร้อนแรงนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ เรื่องราวของ Eli Lilly เนี่ย มันเป็นเรื่องของการเติบโตที่แบบ โอ้โห สุดยอดไปเลย หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือกรณีศึกษาของความเสี่ยงที่สูงปรี๊ดกันแน่ เราจะมาสำรวจกันทั้งสองมุมมองนี้เลยครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะฮะ เรามาดูกันก่อนว่าทำไมใครๆ ก็พูดถึงหุ้นตัวนี้กันจัง อะไรคือสิ่งที่ทำให้ Eli Lilly กลายเป็นดาวเด่นที่แบบสว่างจ้าขนาดนี้ Eli Lilly เนี่ยก็คือบริษัทยายักษ์ใหญ่ระดับโลกเลยฮะ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแบบโดดเด่นขึ้นมาจริงๆเลยนะ ก็คือการเป็นผู้นำตลาดยากลุ่มที่เรียกว่า GLP-1 ซึ่งใช้รักษาเบาหวาน และที่สำคัญเลยก็คือใช้ลดน้ำหนักได้ด้วย ผลิตภัณฑ์เรือธงของเขาก็คือ Mounjaro กับ Zepbound ซึ่งความต้องการมันมหาศาลมาก มากซะจนบริษัทต้องทุ่มทุนมหาศาลเพื่อวิจัยแล้วก็ขยายกำลังการผลิตให้ทันเลยทีเดียว แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ทุกคนต้องหันมามองเลย ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 รายได้ของบริษัทโตขึ้นถึง 38%เลยนะฮะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โอ้โห เป็นการเติบโตที่ทรงพลังมากจริง ๆ ซึ่งก็มาจากยากลุ่มนี้นี่แหละครับ พอเห็นตัวเลขการเติบโตแบบนั้นเข้าไป โอ้โห ไม่แปลกใจเลยฮะที่ความคาดหวังในตลาดมันจะพุ่งสูงสักขนาดนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าฝั่งที่เขาเชื่อมั่นใน LLY เนี่ยเขามองเห็นอะไรกัน มีคนพูดถึงขนาดที่ว่า LLY เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนโครงสร้างความต้องการด้านสุขภาพของคนทั้งโลกไปเลย โห ลองนึกภาพตามสิครับ นี่มันไม่ใช่แค่ยาแล้วนะฮะ แต่มันคือสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลกได้เลย แล้วมุมมองแบบนี้แหละฮะ มันก็สะท้อนออกมาในราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์ที่ Wall Street เลย พวกเขาให้ไว้ที่ประมาณ 920 ดอลลาร์ ซึ่งก็แปลว่าเขามองว่าราคามันยังมีโอกาสไปต่อได้อีกเยอะเลยจากตรงนี้ พอมาดูเป็นภาพเนี่ย จะเห็นชัดเลยครับว่ามันมีช่องว่างที่น่าสนใจมาก คือราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 725 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ แต่เป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์เนี่ยปาเข้าไป 920 ดอลลาร์ แล้วที่พีคกว่านั้นคือบางคนมองไปไกลถึง 1,100 ดอลลาร์เลยด้วยซ้ำโอ้โห คือความคาดหวังในตลาดตอนนี้มันสูงมากจริงๆครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตรงนี้แหละฮะที่เราจะพลิกมุมมองกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย มันคือการเช็คความจริงที่อาจจะน่าตกใจนิดนึง ผ่านตัวเลขที่อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดใหม่ทั้งหมดเลย คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าเราลองประเมินมูลค่าหุ้นแบบ conservative ดูบ้าง คือไม่ได้มองโลกในแง่ดีสุดๆไปเลย แต่ตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่มันเป็นไปได้ แล้วก็เผื่อความเสี่ยงต่างๆ เอาไว้ด้วย วิธีที่เราจะใช้เนี่ยเขาเรียกว่า DCF model ฮะ อธิบายง่ายๆเลยนะฮะ มันคือการประเมินมูลค่าของบริษัทในวันนี้ โดยดูจากเงินที่คาดว่าบริษัทจะทำได้ในอนาคตทั้งหมด แล้วก็คิดย้อนกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ ประเมินมูลค่าจากพื้นฐานความสามารถในการทำเงินจริง ๆ ของบริษัทเลย และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้เลย ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมันน่าตกใจมากนะฮะ คือในสถานการณ์ที่ดีที่สุดแล้วนะ มูลค่าหุ้นมันยังอยู่ที่แค่ประมาณ 323 ดอลลาร์เอง ซึ่งต่ำกว่าราคาตลาดปัจจุบันถึง 55%และถ้าเป็นกรณีฐานกับกรณีที่แย่กว่านั้น โอ้โห ตัวเลขยิ่งน่ากังวลเข้าไปใหญ่เลยฮะ นี่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนดัง ๆ เลยว่าราคาหุ้นตอนนี้มันอาจจะสูงเกินพื้นฐานไปมากแล้วหรือเปล่า เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่จะมาอธิบายช่องว่างที่มันใหญ่ขนาดนี้กันทำไมมันถึงมี 2 เรื่องราวที่มันแตกต่างกันสุดขั้วได้ ในหุ้นตัวเดียวกัน ความแตกต่างมหาศาลเนี่ยมันเกิดจากมุมมองที่ไม่เหมือนกันเลยครับ ฝั่งตลาดเนี่ยเขากำลังซื้ออนาคต คือเดิมพันเลยว่า LLY จะครองตลาดได้สำเร็จ และก็ยอมจ่ายแพงเพื่อการเติบโต ในขณะที่โมเดลที่เราดูกันเมื่อกี้มันกำลังมองปัจจุบันนะฮะ คือเน้นที่ความสามารถในการทำเงินจริง ๆ แล้วก็คิดเผื่อไว้ด้วยว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาล่ะ มันเหมือนเป็นการสู้กันระหว่างความคาดหวังกับพื้นฐานความเป็นจริงเลยครับ แล้วความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะฮะ การแข่งขันดุเดือดมาก ทั้งจาก Novo Nordisk Pfizer แล้วก็ยาตัวใหม่ๆ ก็ยังต้องรอการอนุมัติอยู่นะคะ ยังมีความเสี่ยงเรื่องแรงกดดันทางการเมืองให้ลดราคายาอีก ไหนจะเรื่องการขยายโรงงานให้ทันความต้องการอีก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พอความคาดหวังมันสูงขนาดนี้เนี่ย แค่มีอะไรผิดพลาดนิดเดียว มันก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นดิ่งลงแรงๆได้เลย พอเราเข้าใจทั้งสองมุมแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันครับ ว่าจากข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ย เราจะเอาไปสู่การตัดสินใจได้ยังไง กลยุทธ์ที่เป็นไปได้เนี่ยมีอยู่ 3 แนวทางหลักๆ ครับ แนวทางแรกคือสำหรับผู้ที่เชื่อมั่นในระยะยาว คือถ้าเชื่อในการเป็นผู้นำตลาดของ LLY แล้วก็ยาตัวใหม่ๆของเขาเนี่ย ก็อาจจะทยอยสะสมหุ้นไปเรื่อยๆ ถือเป็นหุ้นหลักในพอร์ตไปเลย แนวทางที่ 2สำหรับผู้สังเกตการณ์ที่ระมัดระวัง คือถ้าคิดว่าราคามันสูงไปแล้ว ก็อาจจะรอดูจังหวะที่ราคามันย่อตัวลงมา หรือรอให้มีข่าวดีที่มันชัดเจนกว่านี้ก่อนค่อยตัดสินใจ และสุดท้ายครับ ผู้จัดการความเสี่ยง คือไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือต้องจำกัดขนาดการลงทุน แล้วก็บริหารความเสี่ยงให้ดีอยู่เสมอ แล้วไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตามนะฮะ นี่คือสี่เรื่องสำคัญที่ต้องจับตาดูแบบใกล้ชิดเลย 1. ยอดขายของยาตัวหลักๆเนี่ยยังโตต่อไหม 2. การสร้างโรงงานใหม่เป็นไปตามแผนหรือเปล่า 3. ข่าวดีเรื่องยาตัวใหม่จาก FDA เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ และสุดท้ายมีข่าวเรื่องนโยบายราคายาในสหรัฐที่จะมากระทบกำไรบ้างหรือเปล่า สุดท้ายนี้คำถามสำคัญมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเรื่องราวไหนล่ะ คือเรื่องที่ถูกต้อง ความฝันของตลาดที่มองไปยังอนาคตที่สวยหรู หรือคำเตือนจากแบบจำลองมูลค่าที่มันอิงอยู่กับปัจจุบันคำตอบสุดท้ายอาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองและสมมุติฐานของแต่ละคนจริง ๆ ครับ